สวัสดีค่ะโรสเองนะคะ วันนี้โรสได้ผลิตภัณฑ์ล้างทำความสะอาดผิวหน้ามาแบรนด์ Lahmai ตัวนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะโรสจะทำให้หน้าของโรสอะดูล้างยากมากๆ ดูซิว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เขาว่าดีกันนะ ว่ามันจะออกไหม นี่แต่งเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ จัดเข้าไป โอ้โห แน่น แน่นเวอร์โอ้โห ไหวไหมเนี่ย อ่ะ ไม่รอช้าละ มาลองดูว่าจะออกไหมอ่ะ ลอง อ่ะ อ่ะ เอาไป ขัดนวดถูวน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 ไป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  เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มออก ออกค่ะคุณผู้ชม ออกออก ค่อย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 เอ้ย เฮ้ย ออก แน่นขนาดนี้มันออกอ่ะ เฮ้ย มันดีจริงอย่างที่เพื่อนบอกจริงๆด้วยอ่ะ ดูดิ เครื่องสำอางแน่นขนาดเนี้ย มันออกอ่ะ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปใช้ cleansing เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าอีกแล้วอ่ะ ยอมแล้วจ้า Lahmai Back to nature cleansing mousse ตัวนี้ที่รถกดไลค์เลย